ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผม โธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดี
สวัสดีครับพบกับผมโธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดีอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมมีสิ่งที่อยากจะมาแชร์คุณผู้ฟังนะครับ ในประเด็นในเรื่องของการที่เราอยากจะ training นะครับหรือว่าให้ความรู้หรือแชร์ประสบการณ์ที่เราอาจจะมีมุมมองที่เรา อยากให้เขาได้ความรู้ดีๆเรื่องนี้ไปจังเลยนะครับ ในบริษัทผมเนี่ยผมก็จะเจอน้องๆทีมงานนะฮะที่อายุน้อยๆเริ่มเข้ามาทำงานที่บริษัทหรือแม้แต่กระทั่งอาจจะทำงานกับบริษัทมาระยะหนึ่งแล้วนะครับแต่ก็ถูกโปรโมทขึ้นมาในตำแหน่งที่สูงขึ้นหรือนะครับ ได้โอกาสที่จะลองนะฮะ ไปลองทำงานในอีกแผนกหนึ่งเพื่อที่จะได้ทดลองว่าเหมือนกับว่าได้เปิดประสบการณ์มากขึ้นแล้วก็ได้ลองเทรนนีดูว่าตัวเองมีโอกาสที่จะขึ้นมาเป็นผู้บริหารในระดับที่สูงขึ้นไหมจากการที่ได้ทดลองทำงาน หลายๆ field มีความรู้มากขึ้นนะครับแต่ในวันนี้ครับ อี พี นี้ผมมีเรื่องหนึ่งที่อยากจะมาแชร์คุณทุกท่าน ในเรื่องของการหวังดีแล้วอยากจะ training ให้ความรู้เขาเพื่อให้เขาเก่งขึ้น เป็นอย่างไรผมอยากคุณผู้ฟังลองฟังนิทานเรื่องนี้ดูนะครับ มีสามีกับภรรยาคู่หนึ่งครับไปนั่งฟังเทศน์ที่วัดนะครับ พอดีวันนั้นสามีเองเนี่ยลืมปิดมือถือฮะ ก็ พอลืมปิดมือถือนะครับ เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นนะครับ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นกลางโบสถ์โอ้โหพระกำลังเทศน์เลยนะครับคนกำลังฟังพระเทศน์เลยครับ พระก็เลยตำหนิครับตำหนิคนที่เป็นสามีนะครับว่าโอ้ทำไมมาฟังเทศน์สารพัดนะฮะเทศน์กันไปสวดกันไปนะครับ ไม่แค่นั้นนะครับคนที่ไปฟังเทศน์ด้วยกันนี่ก็หันมามองกันเป็นแถวเลยเรียกว่าโอ้โหถูกประณามหยามเหยียดด้วย สีหน้าแววตาของคนที่ไปฟังเทศน์อยู่ในนั้นนะครับ พอจบจากการฟังเทศน์ครับยังไม่พอครับบางคนก็เดินเข้ามาต่อว่าอีก ประมาณว่าสอนนะฮะเอ๊ะไม่รู้จักหรือไงว่ามารยาทในการมาฟังเทศน์ฟังธรรมในวัดเนี่ยมันเป็นยังไง นอกจากนั้นนะฮะยังไม่จบอีก ขณะนั่งรถกลับบ้านเนี่ยนะฮะก็เจอภรรยาเนี่ยครับต่อว่าต่อขานอย่างหนักตลอดเหตุการณ์เลยเพราะว่าตัวภรรยาก็อายตายแล้วคุณเป็นสามีคุณมาฟังเทศน์ก็ไม่รู้เหรอว่าคุณต้องปฏิบัติตัวยังไงมีมารยาทในสังคมยังไงหรือเปล่าโอ้โห ตัวสามีเนี่ยนะฮะเจอเหตุการณ์นี้เข้าไปตัวเองแค่ลืมปิดมือถือแต่อื้อหือทำอย่างกับทำผิดอะไรนักหนาเลยนะฮะด้วยความกลุ้มอกกลุ้มใจครับพอมาถึงบ้านปั๊บ ก็เลย ไปนั่งที่บาร์แทนแล้วนะฮะแล้วก็สั่งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สั่งเบียร์มาดื่มตลอดเวลาที่ดื่มเนี่ยฮะก็คิดวนเวียนอยู่แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองตอนที่ไปฟังเทศน์มาเมื่อเช้า แล้วก็รู้สึกว่า กังวลมากเลยกับคำต่อว่าต่อขานของพระคำตำหนิของเอ่อ พุทธศาสนิกชนที่มานั่งฟังอยู่เนี่ยฮะแล้วก็ภรรยาเองด้วยว่าโอ้ทำให้ภรรยาไม่สบายใจสายตาที่มองมาก็ทำให้ตัวเองรู้สึกไม่ดีเลย ยิ่งคิดเนี่ยก็ยิ่งกลุ้มใจยิ่งดื่มหนักเข้าไปเรื่อยๆนะฮะก็ พอเมาเมาเคลิ้มเคลิ้มเนี่ยมือก็เลยพลาดนะฮะไปปัดโดนแก้วเบียร์ตกนะฮะ ก็แก้วเบียร์ก็แตกนะน้ำเบียร์เนี่ยก็กระเด็นถูกเสื้อผ้าคนที่นั่งอยู่รอบข้าง แต่แก้วแตกกระจายพื้นเลอะเต็มไปหมดเลยนะครับก็สักพักเห็นโอ้คนมีผู้ชายสองสามคนเนี่ยเดินเดินเข้ามาหานะฮะท่าทางจะเอาเรื่องนึกในใจโอ้โหวันนี้เนี่ยทำไมมันซวยจริงๆเลยนะครับแต่ผู้ชายสองสามคนที่เดินตรงเข้ามาครับกลับกลายเป็นตรงกันข้ามครับ ก็กลายเป็นว่าเดินเข้ามาเนี่ยถามไถ่ว่าเฮ้ยเป็นอะไรหรือเปล่านะครับแล้วก็ช่วยกันพยุงตัวสามีเนี่ยนะให้ลุกขึ้นนะครับ แล้วก็ช่วยกันเอาไม้กวาดเอาอะไรมาช่วยกันเก็บเศษขวดเศษแก้วเนี่ยออกให้หมดนะครับเอาไม้มาถูเช็ดทำความสะอาดพื้นนะครับ ส่วนพนักงานแล้วก็ผู้จัดการร้านเบียร์ก็ถือเบียร์แก้วใหม่มาวางให้อีกขวดนะครับแล้วก็กล่าวว่าไม่เป็นไรนะครับความผิดพลาดเกิดขึ้นได้นะฮะต่อไปก็ระวังนิดนึงนะครับอะไรทำนองนี้นะครับตั้งแต่นั้นมาครับตัวสามีครับไม่เข้าวัดฟังเทศน์ต่อไปเลยนะฮะหันมาเข้าผับเข้าบาร์แทนเพราะอะไรครับ คือการเข้าไปอยู่ในวัดเนี่ยนะฮะแล้วเจอคำต่อว่าต่อขานถึงแม้มันจะถูกมันจะดีก็ตามครับอยากให้ลองคิดตามครับถ้าเป็นคุณผู้ฟังนะฮะ ไป เจอการสอนแบบที่โอ้โหเนี่ยมันเรื่องดีนะแต่วิธีการสอนวิธีการอะไรเนี่ยมันมันเราเราหดหู่อะเวลาเราต้องฟังเราต้องได้ยินโอ้ทำผิดนิดนึงโดนต่อว่าต่อขานแต่พอไปอีกที่นึงนะไปฟังเรื่องคือวิธีหรือแนวความคิดเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ถูกไม่ได้อะไรมากนักหรอกแต่พอฟังแล้วมันรู้สึกสบายใจรู้สึกเย็นใจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมิตรไมตรีความเมตตาความเอื้ออาทรความเอื้อเฟื้อจาก ผู้คนรอบข้างเนี่ยนะมันมีความสำคัญ ที่จะทำให้คนคนนั้นน่ะเปิดใจ ซึ่งผมว่าประเด็นนี้สำคัญที่สุด ลองคิดถึงเรื่องที่ผมเล่าไปเมื่อกี้นะครับ คนที่เข้าวัดเนี่ยมันน่าจะมีเมตตามีน้ำจิตน้ำใจรู้จักการให้อภัยมากกว่าคนในบาร์ทั้งนี้เดี๋ยวผมขอหมายเหตุไว้ตรงนี้สักนิดหนึ่งครับเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์สมมุตินะครับไม่ได้แปลว่าเข้าไปวัดมันจะต้องไปเจอเหตุการณ์แบบนี้หรือเข้าไปในบาร์จะต้องเจอเหตุการณ์ดีๆแบบนี้ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะฮะอันนี้เหตุการณ์สมมุตินะครับเดี๋ยวจะมาว่าผมเอานะครับโอเคกลับมาที่เรื่องนะครับ เหตุการณ์ไอ้เรื่องยกตัวอย่างเนี่ยนะฮะทำให้เกิดแง่คิดได้หลายอย่างในเชิงของการที่จะสอนทีมงานนะครับผมเนี่ยเวลาสอนทีมงานเนี่ยนะ บางทีเนี่ยเห็นหัวหน้างานบางคนนะ สอนลูกน้องเนี่ยในใจรู้ว่าหวังดีแน่ๆโอ้แต่วิธีการสอนเนี่ยเอากันอื้อหือดุนี่กะให้จมดินเลยน้องๆก็นั่งน้ำตาหยดแหมะๆกะว่า โอ้ทำไมฉันต้องมานั่งโชคร้ายอยู่ตรงนี้ด้วยส่วนหัวหน้าก็แบบโอ้ยเรื่องนี้แหละดีแล้วต้อง เนี่ยแหละต้องบีเข้าไปต้องนะบีบคั้นเข้าไปเขาจะได้เป็นเร็วๆเขาจะได้เก่งเร็วๆไงเนี่ยหวังดีโอ้หวังดีมันก็จริงอยู่นะแต่อารมณ์มันจะเหมือนสามีที่เข้าวัดไปแล้วโอ้โห มันนั่งกลุ้มทั้งวันเลยครับพรุ่งแล้วก็ไม่รู้ด้วยพรุ่งนี้จะไปเจอต้องไปเจอกับอะไรลองใช้วิธีแบบในผับในบาร์ไหมนะฮะ ไม่ได้หมายความว่าเอาเอาเบียร์มาล่อนะครับไม่ใช่นะครับคือบางครั้งเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นวิธีที่ดูดีอะไรนะหรอกแต่อย่างน้อยเนี่ยมันทำให้เขาเปิดใจทีละนิด หลังจากนั้นพอเขาเปิดใจแล้วครับ เริ่มฟังเรามากขึ้นเริ่มสบายใจมากขึ้นคุณจะใช้วิธีดุเขาบ้างทีละนิดทีละหน่อยเนี่ยคนเขาก็รับได้ เขาก็จะรู้เลยว่าอ๋อเรื่องนี้มันเป็นความหวังดีนะครับแต่ถ้ามาถึงแล้วโอ้โหนี่นิดหน่อยปั๊บแล้วก็ทำเหมือนนั่นแหละ สามีที่โดนต่อว่าเนี่ยครับยากครับยากที่จะให้เขาเรียนรู้อะไรไวๆได้นะครับ บางทีเนี่ยเราสาดน้ำร้อนเปรี้ยงเข้าไปเลยเนี่ยเราสู้ค่อยๆเอาน้ำเย็นเข้าลูบทีละนิดทีละนิด มันอาจจะมีข้อเสียตรงที่ใช้เวลาบ้างใช้ความอดทนนิดหน่อยนะครับแต่ผมพิสูจน์มาแล้วครับจากประสบการณ์ของผมเอง เอาน้ำร้อนสาดโป้งเลยโอ้โหมาถึงปั๊บเทรนนิ่งเร็วๆจะเอาให้เสร็จเร็วๆเนี่ยโอ้โหแล้วก็เอาเราเป็นศูนย์กลางหมายถึงว่าคนสอนนี่เป็นศูนย์กลางนะครับ เนี่ยรู้ไหมคนอื่นเขาจะมาเรียนกับฉันได้เนี่ยนะ มันฉันไม่ได้มาสอนใครง่ายๆนะปกติคิดค่าตัวนะวันละหมื่นวันละสองหมื่นชั่วโมงละห้าพันชั่วโมงละสามพันพูดไปแบบนี้นะครับคนฟังแล้วไม่อยากเรียนแล้วล่ะครับนะครับ ฉะนั้นก็ อยากให้ลองเอาตรงนี้ไปพิจารณาดูนะครับถ้าคุณผู้ฟังมีทีมงานที่จะต้องสอนนะครับหรือจะเป็นอะไรก็ตามนะครับที่เราจะต้องไป ทำงานด้วยแล้วก็ต้องมีการถ่ายทอดแนวความรู้หรือขอความร่วมมืออะไรบางอย่างจากเขา การที่เรา มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับเพื่อให้เขารู้จักเปิดใจเนี่ยผมเชื่อว่ามันเป็นประตูสู่ความสำเร็จ ที่มีความแน่นอนมากกว่าวิธีที่เอากันโอ้โหเครียดนะครับ แบบเอาเน้นๆนะ พูดก็พูดตรงๆโผงผางจริงจัง ผมว่าประตูนั้นมันก็อาจจะไปถึงความสำเร็จเหมือนกันนะครับแต่จากประสบการณ์ผมที่ผ่านมาแล้ว ประตูแห่งความเอื้อเฟื้อประตูแห่งความมีมิตรไมตรีใช้งานได้ดีกว่าเยอะมาก ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้วมาพบกันใน อี พี ต่อไปสวัสดีครับ
ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผม โธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดี